สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Book for Life คลิปนี้มีเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสุขภาพ ซึ่งเป็นสิ่งที่คุณทำได้ง่ายๆ แต่สามารถพัฒนาสุขภาพโดยรวมของคุณได้สำหรับคลิปนี้ต้นฉบับของคลิปชื่อว่า 99% Make this mistake when drinking water: How to improve your health in 7 days สำหรับชื่อคลิปนั้นถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็คือ ผู้คน 99% ดื่มน้ำอย่างผิดพลาด และนี่คือวิธีการปรับปรุงสุขภาพของคุณภายในเวลา 7 วันเท่านั้น สำหรับคลิปนี้ต้นฉบับมาจากช่อง Mental Dose โดยในคลิปนี้จะมีการเอ่ยถึง นายแพทย์ฟีโอดอร์ กริกอริวิช อูลอฟ ซึ่งเขาเป็นผู้ที่มีตัวตนอยู่จริง เขาเป็นศัลยแพทย์ในรัสเซีย และในปี 1994 เขาได้รับการบันทึกจาก Guinness World Record ว่าเป็นศัลยแพทย์ที่ประกอบอาชีพที่อายุยืนมากที่สุดในโลก และได้เกษียณอาชีพในตอนที่อายุ 102 ปี เขาเกิดในวันที่ 22 กันยายน ปี 1904 และเสียชีวิตในวันที่ 22 มิถุนายน ปี 2008 เอาล่ะครับ เรามาเข้าสู่เนื้อหากันได้เลย คุณเคยคิดบ้างไหมว่า สิ่งที่ง่ายๆอย่างการดื่มน้ำอย่างถูกวิธี สามารถช่วยสุขภาพของคุณดีขึ้นได้เป็นอย่างมาก ข้อผิดพลาดทั่วๆไปที่คนส่วนใหญ่ทำก็คือ การทำให้ร่างกายของคุณได้รับคุณประโยชน์จากน้ำลดน้อยถอยลงไป ในวิดีโอนี้เราจะมาสำรวจความลับของแพทย์ชื่อดังชาวรัสเซียที่ชื่อว่าฟีโอดอร์ กริกอริวิช อูลอฟ ผู้ซึ่งมีชีวิตยืนยาวมากกว่า 100 ปี เขาได้มาเปิดเผยวิธีการแก้ไขข้อผิดพลาดเหล่านี้ และปรับปรุงสุขภาพของคุณได้ ภายในระยะเวลาเพียงแค่ 7 วันเท่านั้น อูลอฟเป็นหนึ่งในศัลยแพทย์ที่อยู่ในตำแหน่งยาวนานที่สุด และมีอิทธิพลมากที่สุดในศตวรรษที่ 20 เขาเชื่อเสมอมาว่ากุญแจสำคัญในการมีชีวิตที่ยืนยาวและมีสุขภาพดี อยู่ที่นิสัยที่เรียบง่ายและเป็นธรรมชาติ หนึ่งในนั้นคือการดื่มน้ำอย่างถูกวิธี ตามที่เขากล่าวว่า น้ำไม่เพียงแต่เป็นองค์ประกอบที่จำเป็นเท่านั้น แต่มันยังเป็นเครื่องมือที่แท้จริงในการรักษาความมีชีวิตชีวา และสุขภาวะที่ดีของเราอีกด้วย ว่าแต่ 99% ของสิ่งที่ผู้คนทำผิดพลาดคืออะไร และเคล็ดลับ 8 ประการของอูลอฟคืออะไร วันนี้เราจะมาค้นหาคำตอบไปพร้อมๆกัน ความลับที่ 1 ใช้น้ำดื่มเป็นพิธีกรรมก่อนการเข้านอน เพื่อฟื้นฟูร่างกายของคุณ อูลอฟแนะนำให้ดื่มน้ำ1แก้วก่อนนอน1ชั่วโมง ซึ่งวิธีการปฏิบัติแบบนี้ไม่ค่อยถูกพบเห็นได้บ่อยนัก แต่ก็มีประโยชน์เป็นอย่างยิ่ง ระหว่างที่เรานอนหลับ ร่างกายจะเข้าสู่ช่วงของการฟื้นฟูอย่างเข้มข้น เพื่อซ่อมแซมเนื้อเยื่อและทำความสะอาดอวัยวะ น้ำจะช่วยอำนวยความสะดวกในกระบวนการเหล่านี้ มันช่วยให้ไตได้รับการสนับสนุนที่จำเป็นในการกำจัดสารพิษที่สะสมไว้ในระหว่างวัน นอกจากนี้ยังส่งเสริมสมดุลของของเหลวในร่างกายอย่างเหมาะสม เพื่อรักษาระดับน้ำในร่างกายให้คงที่ ในตอนกลางคืนเมื่อร่างกายไม่ได้รับของเหลวชนิดอื่นๆ การดื่มน้ำในเวลากลางคืนช่วยส่งเสริมการฟื้นฟูเร็วได้อย่างรวดเร็วมากขึ้น อีกทั้งช่วยส่งเสริมคุณภาพของการนอนหลับอีกด้วย อย่างไรก็ตาม สิ่งสำคัญที่ต้องจำไว้ก็คือ อย่าดื่มน้ำใกล้เวลาเข้านอนมากเกินไป เพื่อหลีกเลี่ยงการรบกวนจากการต้องเข้าห้องน้ำบ่อยๆ และให้มั่นใจว่าคุณจะสามารถนอนหลับได้อย่างต่อเนื่อง เพื่อทำการฟื้นฟูร่างกายได้ เคล็ดลับที่ 2 แบ่งปริมาณการดื่มน้ำ การดื่มน้ำปริมาณมากในครั้งเดียวไม่ดีต่อร่างกายของคุณ อูลอฟแนะนำให้แบ่งปริมาณน้ำที่คุณดื่มออกเป็นปริมาณเล็กน้อยตลอดทั้งวัน วิธีนี้จะช่วยรักษาระดับความชุ่มชื้นให้คงที่ ทำให้ระบบการทำงานต่างๆในร่างกายมีประสิทธิภาพมากขึ้น การดื่มน้ำอย่างสม่ำเสมอยังช่วยให้กล้ามเนื้อและสมองทำงานได้ดีขึ้น เนื่องจากการขาดน้ำเพียงเล็กน้อยอาจจะไปลดทอนสมาธิและสมรรถภาพทางร่างกายได้ อีกทั้งร่างกายของคุณนั้นจะดูดซับน้ำได้อย่างดีมากขึ้นเมื่อคุณดื่มเข้าไปทีละน้อย อีกทั้งยังช่วยหลีกเลี่ยงความเครียดที่มีต่อไตและหัวใจที่มากเกินไปอีกด้วย อีกทั้งเป็นการป้องกันความเหนื่อยล้า ปรับปรุงการไหลเวียนของเลือด และส่งเสริมความรู้สึกของสุขภาวะที่ดีแบบองค์รวม เคล็ดลับที่ 3 ดื่มน้ำอุณหภูมิห้อง การดื่มน้ำเย็นอาจทำให้รู้สึกสดชื่น แต่อาจส่งผลเสียต่อระบบการย่อยอาหาร อูลอฟเชื่อว่าการดื่มน้ำเย็นจะทำให้การย่อยอาหารทำได้ช้าลง และทำให้ร่างกายทำงานหนัก โดยเฉพาะอวัยวะภายใน ซึ่งต้องทำงานหนักขึ้นเพื่อนำน้ำกลับสู่อุณหภูมิของร่างกาย การดื่มน้ำอุณหภูมิห้องหรือน้ำอุ่น ช่วยทำให้การดูดซึมและการย่อยอาหารราบรื่นมากขึ้น วิธีการนี้ยังช่วยลดความเสี่ยงของอาการปวดเกร็งในช่องท้อง และอาการหนาวสั่นแบบกระทันหันอีกด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงระหว่างหรือหลังการรับประทานอาหาร นอกจากนี้ยังช่วยร่างกายรักษาสมดุลของอุณหภูมิ ช่วยปรับปรุงการไหลเวียนของเลือด และลดความเครียดจากความร้อนในระบบการย่อยอาหารและระบบภูมิคุ้มกันอีกด้วย เคล็ดลับที่ 4 หลีกเลี่ยงการดื่มเครื่องดื่มระหว่างอาหารมื้อหลัก ข้อผิดพลาดทั่วไปอีกประการหนึ่งที่อูลอฟได้กล่าวไว้ คือการดื่มน้ำมากเกินไประหว่างมื้ออาหาร การทำเช่นนี้จะทำให้น้ำย่อยในกระเพาะอาหารเจือจางลง ซึ่งน้ำย่อยเป็นสิ่งที่จำเป็นต่อการย่อยอาหาร การดื่มน้ำในระหว่างมื้ออาหารยังทำให้กระบวนการย่อยอาหารทำได้ช้าลง และทำให้ร่างกายไม่สามารถดูดซึมสารอาหารได้อย่างเหมาะสม อูลอฟแนะนำให้ดื่มน้ำก่อนทานอาหาร 30 นาที หรือค่อยดื่มน้ำอีก1ชั่วโมงหลังมื้ออาหาร เพื่อให้ระบบการย่อยอาหารทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น วิธีการนี้จะทำให้ร่างกายมีเวลาย่อยและดูดซึมสารอาหารโดยที่ไม่มีการรบกวน การปฏิบัติอย่างง่ายๆนี้ นอกจากจะช่วยลดความรู้สึกอึดอัดหรือการหนักท้อง ที่หลายคนมักพบหลังมื้ออาหาร และทำให้ระบบการย่อยทำงานได้ดีขึ้น อีกทั้งเป็นการลดกรดในกระเพาะอาหารได้อีกด้วย เคล็ดลับที่ 5 คำนวณปริมาณน้ำที่เหมาะสม การดื่มน้ำไม่ได้หมายถึงปริมาณน้ำจะต้องเหมือนกันหมดในทุกๆคน อูลอฟเชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งในการปรับปริมาณของการดื่มน้ำในแต่ละคนให้เหมาะสมมากขึ้น เขาแนะนำให้คุณเอาน้ำหนักตัวของตัวเองมาคูณด้วย 30 ถึง 40 มิลลิลิตร เพื่อกำหนดปริมาณน้ำที่คุณควรดื่มในแต่ละวัน วิธีการตามแบบเฉพาะตนนี้ช่วยคุณสามารถได้รับน้ำในปริมาณที่เหมาะสมตามความต้องการของร่างกายและระดับกิจกรรมของตัวเอง ยกตัวอย่างเช่น บุคคลที่ทำงานหนักหรือทำกิจกรรมทางกายที่หนักหน่วงจะต้องการน้ำมากกว่าผู้ที่ไม่ออกกำลังกาย วิธีนี้จะช่วยป้องกันการขาดน้ำและน้ำส่วนเกินทำให้ร่างกายสามารถรักษาสมดุลของน้ำให้เหมาะสมเพื่อสนับสนุนการทำงานที่สำคัญต่อไปได้ เคล็ดลับที่ 6 ดื่มน้ำก่อนการออกกำลังกาย ก่อนออกทำกิจกรรมทางกายใดๆ อูลอฟได้แนะนำให้ดื่มน้ำเพื่อเตรียมความพร้อมให้กับร่างกาย การดื่มน้ำก่อนที่จะออกกำลังกาย ไม่เพียงแต่จะช่วยป้องกันตะคริวกล้ามเนื้อเท่านั้น แต่ยังช่วยรักษาระดับอิเล็กโทรไลต์ในเลือด ซึ่งจำเป็นต่อการหดตัวของกล้ามเนื้อ และการส่งสัญญาณระหว่างเซลล์ประสาทด้วยกัน การดื่มน้ำก่อนการเคลื่อนไหวจะช่วยกล้ามเนื้อทำงานได้ดีมากขึ้น เป็นการเพิ่มความอดทนและลดความเสี่ยงต่อการเหนื่อยล้าหรืออาการบาดเจ็บ นอกจากนี้เป็นการช่วยรักษาอุณหภูมิของร่างกายให้คงที่ระหว่างการออกกำลังกายอีกด้วย น้ำจะช่วยปกป้องร่างกายของคุณจากความร้อนที่สูงมากเกินไป และเพิ่มประสิทธิภาพการเล่นกีฬาอีกด้วย เคล็ดลับที่ 7 การดื่มน้ำอย่างมีสติ อูลอฟยึดมั่นเสมอว่าการดื่มน้ำมีความสำคัญพอๆกับปริมาณน้ำที่คุณดื่มด้วย การดื่มอย่างมีสติหมายถึงการไม่เร่งรีบและปล่อยให้ร่างกายได้ดูดซับน้ำไปอย่างช้าๆ การจิบน้ำอย่างช้าๆนี้จะทำให้การกระจายน้ำทำได้ดีขึ้นทั่วร่างกาย ทำให้เซลล์ต่างๆชุ่มชื้นอย่างมีประสิทธิภาพและปรับปรุงการทำงานแบบองค์รวม แนวทางการดื่มน้ำอย่างมีสตินี้ ช่วยปกป้องภาวะต่างๆเช่นอาการท้องอืดซึ่งอาจเกิดขึ้นได้ในตอนที่คุณดื่มน้ำอย่างเร่งรีบ การดื่มน้ำอย่างมีสติจะช่วยคุณมีความรู้สึกเป็นสุขมากขึ้นทำให้คุณได้รับประโยชน์จากการดื่มน้ำอย่างเต็มที่ เคล็ดลับสุดท้ายเคล็ดลับที่ 8 น้ำของคุณจะต้องสะอาด หลักสำคัญประการหนึ่งของปรัชญาของอูลอฟคือการเน้นที่คุณภาพของน้ำ เขาเน้นย้ำถึงความสำคัญของการดื่มน้ำสะอาดที่ปราศจากสิ่งเจือปนเพราะคุณภาพของน้ำส่งผลโดยตรงต่อสุขภาพของคุณ น้ำที่มีสิ่งเจือปนและปนเปื้อนสามารถทำให้ระบบภูมิคุ้มกันของคุณทำงานหนักมากเกินไป และยังเข้าไปทำลายอวัยวะบางส่วนของคุณและเพิ่มความเสี่ยงในการเกิดโรคเรื้อรังอีกด้วย อูลอฟแนะนำให้ใช้น้ำกรองหรือน้ำแร่ที่มีแร่ธาตุจากธรรมชาติเช่นแมกนีเซียมและแคลเซียมเพื่อสนับสนุนการทำงานที่สำคัญของร่างกายรักษาสุขภาพในระยะยาวและเพิ่มระบบภูมิคุ้มกันให้แก่คุณ เคล็ดลับง่ายๆแต่ทรงพลังทั้ง 8 ข้อนี้ได้ถูกนำมาใช้โดยอูลอฟเพื่อส่งเสริมสุขภาพตลอดอายุที่ยืนยาวของเขานี่ไม่ใช่เรื่องของการดื่มน้ำให้มากขึ้นเท่านั้นแต่เป็นการดื่มน้ำอย่างถูกวิธีเพื่อปรับปรุงการทำงานของร่างกายและปรับปรุงสุขภาวะโดยรวมของคุณหากคุณปฏิบัติตามคำแนะนำของฟีโอดอร์ กริกอริวิช อูลอฟเป็นเวลา1สัปดาห์คุณอาจสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ไม่ว่าจะเป็นระบบการย่อยอาหารและสุขภาพแบบองค์รวม หากการดื่มน้ำเหล่านี้สามารถเปลี่ยนแปลงความเป็นอยู่ของคุณได้อย่าลืมมาคอมเมนต์เพื่อแบ่งปันความสำเร็จของคุณกันนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมาจนจบแล้วกลับมาเจอกันใหม่ที่ช่อง Book for Life แห่งนี้ฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ